หลังจากขับรถแท้ง300ดีเซลแล้วเป็นไงบ้างพี่ต๊อบ
รู้สึกดีครับมันก็นิ่มดีใช้ได้ฮะเหมือนรถเก๋งเลยเหมือนพวกรถสปอร์ตซีดานเลยได้ครับ
ได้ใช่ไหมพี่
ฮะ
โหมดการขับขี่ระบบความปลอดภัยดีไหมเตือนตุ้งตั้งตุ้งตั้งเลยนะ
ครบเครื่องเลยฮะใช้ได้ ดีเลยครับถือว่าดีมากฮะ
ถ้ามีใครตอนนี้กำลังจะจองให้บอกว่าไงพี่
ให้รีบมาไวเลยครับ <laughs> ก่อนที่จะหมดโปร
<laughs> โอเค
ครับรีบมาเลยฮะใช้ได้ครับพอมาขับดูรู้สึกดีเลยรถประเภทนี้ฮะใช้ได้ดีมากครับ
พี่ต๊อบจองเราไปแล้วพี่ต๊อบจองรุ่นอะไรไป
ฮะจัง รุ่นอันต้าครับ
อันต้าขับ2เนาะ
ขับสองครับก็รอรถอยู่
ขับ2 <laughs> เดี๋ยวเซลเร่งให้
<laughs> ครับ
โอเค
โอเค
ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากพี่ต๊อบขอบคุณมากน้องนนท์ขอบคุณมากครับก็เดี๋ยววันรับรถเจอกันเนาะเดี๋ยวอธิบายการใช้งานให้ฟังทั้งหมดเลยโอเค